ความน่าสนใจคือคุณจะได้รับยกเว้นในเรื่องของเงินที่คุณใส่เข้าไปเต็มแม็กซ์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินที่จะเอามาถูกคำนวณภาษีเนี่ยจะเป็นแค่ผลประโยชน์ในส่วนของตัวเงินของคุณอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าเรานึกแบบเร็วๆครับสำหรับกองทุนที่สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้เนี่ยนะครับเราจะนึกถึงกองทุนอะไร ลองนึกดูนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่ติ้งมาตั้งแต่แรกเลยเนี่ยนะครับก็คงไม่พ้นในเรื่องของกองทุน RMF กับ เอส เอส เอฟ นะครับแต่ว่าหากใครเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับจริงๆแล้วมันจะมีอีกหนึ่งกองทุนที่เป็นเหมือนสวัสดิการนะครับที่หลายๆบริษัทเนี่ยให้กับเรามนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆนะครับก็คือในเรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่า PVD นั่นเองซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหล่ากองทุนเหล่านี้นะครับ เอส เอส เอฟ ก็ดี RMF ก็ดีหรือว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็ดีเนี่ยนอกเหนือจากสิทธิประโยชน์ทางภาษีแล้วเนี่ยนะครับวัตถุประสงค์หลักคือเขาอยากให้คุณเนี่ยเก็บออมเงินเพื่อใช้ในยามเกษียณและประโยชน์ทางภาษีเนี่ยมันดูจะคุ้มค่ามากกว่ากองทุนอื่นๆนะครับคลิปนี้ก็เลยอยากมาเล่าประเด็นนี้ให้ฟังนะครับซึ่งมันจะดียังไงนะครับมันจะได้สิทธิประโยชน์ยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ครับ หากเปรียบเทียบนะครับในส่วนของตัวกองทุนที่มีวัตถุประสงค์คล้ายๆกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยก็คงต้องเปรียบเทียบกับกองทุน RMF นะครับเพราะว่าด้วยวัตถุประสงค์ด้วยเงื่อนไขเนี่ยจะมีความคล้ายกันนะครับก็คือหนึ่งคือเงินก้อนนี้นะครับเขาอยากให้คุณเนี่ยเก็บเอาไว้เพื่อใช้ในยามเกษียณนะครับดังนั้นแล้วเงื่อนไขแรกที่มันมีความคล้ายกันเลยก็คือถ้าคุณถอนเงินก้อนนี้หรือว่าขายหน่วยลงทุนออกเนี่ยนะครับหลังจากอายุ ห้าสิบห้า ไปแล้วภาษีที่ได้รับยกเว้นไปเนี่ยนะครับตรงนี้คุณก็จะได้รับประโยชน์แบบเต็มๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่อาจจะแตกต่างกันและเห็นชัดที่สุดเนี่ยก็คือโดยปกติแล้วนะครับอย่างกองทุน RMF เนี่ยคุณสามารถซื้อเพื่อใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับแต่อย่างกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยคุณจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับดังนั้นแล้วมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วว่าเฮ้ยถ้าสมมุติเราวางแผนการเงินผิดเราการเงินสำรองเลี้ยงชีพผิดนะครับรวมถึงมีเหตุฉุกเฉินที่จำเป็นจะต้องใช้เงินจริงๆเนี่ยถ้าอยากถอนออกมานะครับกองไหนได้ประโยชน์มากกว่ากันนะครับหรือเสียประโยชน์มากกว่ากันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับซึ่งตรงนี้เริ่มจากกองทุน RMF ก่อนละกันนะครับก็คือกองทุน RMF เนี่ยบอกว่าถ้าคุณลงทุนน้อยกว่า ห้า ปีนะครับคุณจะต้องคืนภาษีเนี่ยย้อนหลังทั้งหมดนะครับก็ซื้อลงทุนไปทั้งหมดกี่ปี หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีนะครับสิทธิประโยชน์ทางภาษีตรงนี้ต้องคืนทั้งหมดนะครับส่วนลำดับถัดมาก็คือถ้าน้อยกว่า ห้า ปี เมื่อคุณขายกองทุนไปแล้วคุณมี capital gain นะครับหรือว่ามีกำไรจากการขายหน่วยลงทุนเนี่ยตรงนี้ต้องเอามารวมกับรายได้ในปีนี้นะครับเพื่อเอาไปคำนวณภาษีด้วยแต่ว่าถ้าคุณลงทุนมากกว่า ห้า ปีถ้าคุณลงทุนมากกว่า ห้า ปีนะครับตรงนี้คุณจะคืนภาษีย้อนหลัง ห้า ปีอย่างเดียวถ้ามีกำไรจากการขายหน่วยลงทุนไม่ต้องเอามารวมกับรายได้ในการคำนวณภาษี นะครับ ส่วน PVD เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของตัว PVD นะครับ ก็จะมีเงื่อนไขคล้ายๆกันนะฮะก็คือตัดด้วย ห้า ปีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยบอกว่าในเคสที่ หนึ่ง ก็คือถ้าคุณเป็นสมาชิกกองทุนเนี่ยมาน้อยกว่า ห้า ปีนะครับ คุณจะต้องเสียภาษี แต่ภาษีที่เอาไปคำนวณเนี่ยนะครับหรือเงินได้ที่เอาไปคำนวณเนี่ยมันคำนวณจากผลประโยชน์จากเงินสะสมของคุณอ่าเริ่มเห็นความแตกต่างไหมตรงนี้เขาบอกว่าผลประโยชน์จากเงินสะสมของคุณก็แสดงว่าถ้าสมมุตินะอ่าต่อเดือนนะครับคุณหักเต็มแม็กเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหักเงินได้ออกไปเพื่อที่จะเอาไปใส่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับแล้วมันอพอใส่เสร็จปุ๊บมันก็จะมีในเรื่องของผลตอบแทนกลับเข้ามาถูกไหมนะครับทีนี้ความน่าสนใจคือคุณจะได้รับยกเว้นในเรื่องของเงินที่คุณใส่เข้าไปเต็มแม็กซ์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินที่จะเอามาถูกคำนวณภาษีเนี่ยจะเป็นแค่ผลประโยชน์ในส่วนของตัวเงินของคุณอย่างเดียวเท่านั้นนะครับถัดมานะครับอนอกเหนือจากผลประโยชน์ของตัวคุณเองแล้วนะครับตรงเนี้ย เป็นเงินที่เราได้พิเศษเพิ่มเหมือนเป็นเงินเดือนเพิ่มเนาะก็คือในส่วนของตัวเงินสมทบนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยนะครับเมื่อคุณจ่ายเข้าไปแล้วมันจะมีส่วนที่บริษัทเนี่ยจ่ายสมทบเข้ามาอีกซึ่งเงื่อนไขตรงนี้นะครับผมเคยลง detail ละเอียดเอาไว้ในส่วนของตัววิดีโอที่เป็น part ของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพโดยตรงเลยดังนั้นถ้าหากอยากรู้ detail นะครับสามารถไปดูคลิปนั้นเนี่ยย้อนหลังได้นะครับซึ่งอันนี้ผมก็มาเปิดแตะให้ดูนิดๆแล้วกันว่าโดยปกติแล้วเงินสมทบเนี่ยมันอิงตามอายุงานนะครับซึ่งตัวเลขตรงนี้แล้วแต่เงื่อนไขแล้วแต่บริษัทด้วยว่าเขาจะสมทบให้คุณเนี่ยในอัตราร้อยละเท่าไหร่ของเงินเดือนของคุณอ่าดังนั้นแล้วนะครับอ่าถ้าอ่าสมมติเปรียบเทียบเงินสะสมกับเงินสมทบคือถ้าคุณอ่าใส่เงินสะสมเข้าไปเนี่ยแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงินตรงนั้นเนี่ยมันได้รับยกเว้นถูกไหมส่วนเงินสมทบที่เอามาถูกคิดภาษีเนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะมีอัตราน้อยกว่าเงินที่เราจ่ายออกไปนะครับอ่ะดังนั้นแล้วอ่ะผมมองว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิทธิพิเศษที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับใครที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพตรงนี้นะครับอ่ะโอเคนอกเหนือจากอ่ะผลประโยชน์เงินสะสมเรานะครับเงินสมทบที่บริษัทใส่ให้ผลประโยชน์ของเงินสมทบเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะต้องถูกเอามาคิดภาษีด้วยนะครับดังนั้นบวกกันสามก้อนตรงนี้เอาไปรวมกับรายได้อื่นๆเพื่อคิดภาษีนะครับแต่ว่าอ่าผมว่าจุดที่มันน่าสนใจก็คือเงินที่เราเก็บออมเอาไว้เนี่ยนะครับตรงนี้เราได้รับยกเว้นภาษีแต่ว่าเราไม่ถูกเอามาคำนวณคืนเมื่อเราขายกองทุนตรงนี้ออกไปหรือเราลาออกจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้นะครับลองมาดูเคสที่สองก็คือเป็นสมาชิกกองทุนมากกว่าห้าปีเมื่อกี้เนี่ยนะครับคือน้อยกว่าห้าปีถูกไหมอ่าต้องเอาผลประโยชน์เอาเงินสะสมนะครับอ่าแล้วก็ผลประโยชน์ของเงินสะสมเนี่ยมาคิดภาษีแบบตรงๆเลยนะครับแต่ว่าอ่าถ้าคุณถือมากกว่าห้าปีเนี่ยก็คือยังใช้เงินสามก้อนนี้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันมีความน่าสนใจเพิ่มเข้ามาคือมันสามารถหักค่าใช้จ่ายได้นะครับซึ่งการหักค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยเขาตีเหมาให้ก็คือปีละ เจ็ดพัน นะครับอ่ะดังนั้นอ่ะถ้าสมมติคุณถือมากกว่าห้าปีคุณถือเท่าไหร่ล่ะ สมมติถ้าถือสิบปีอ่าสิบปีถูกไหมนะครับก็ เจ็ดพัน เนี่ยคูณกับสิบปีเสร็จปุ๊บได้ยอดสุทธิมาเท่าไหร่ อ่ะเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้เสร็จปุ๊บเอาไปหักอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเอาไปหารสองออกนะครับได้เงินสุทธิเท่าไหร่ตรงนี้เอาไปคำนวณภาษีเริ่มเห็นความแตกต่างไหมว่าถ้าเป็นในส่วนของตัว RMF เนี่ยคุณต้องคืนภาษีย้อนหลังทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัวกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ย ยิ่งหากคุณถือมากกว่าห้าปีนะครับคุณสามารถหักค่าใช้จ่ายได้คุณสามารถเอาไปหารสองได้อีกแล้วค่อยเอาเงินตรงนั้นเนี่ยเอาไปคิดภาษีดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสิทธิพิเศษแล้วกันนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมี PVD นะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ลองเอาไปดูแล้วกันนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าจริงๆตรงเนี้ย มันเป็นอีกมุมนึงนะครับที่อ่ามันเหมือนมันเป็นสิทธิพิเศษเสริมเนาะนะครับเป็นทริคเสริมนะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยก็ไม่อยากให้คุณเนี่ยถอนเงินตรงนี้ออกมาใช้หรอกนะครับดังนั้นก็ลองวางแผนการเงินปรับแผนแบ่งเงินสดสำรองไว้ดีๆแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะได้เห็นมุมมองจากทริคเล็กๆของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นเนาะนะครับแต่ว่าขอเน้นย้ำอีกทีนึงนะครับว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพกองทุน RMF กองทุน เอส เอส เอฟ เนี่ยจริงๆวัตถุประสงค์หลักคือเขาอยากให้คุณเก็บออมเงินเพื่อใช้ในอนาคตเพื่อใช้ตอนเกษียณนะครับดังนั้นแล้วผมเชื่อว่าอันเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งเป็นทริคเฉยๆว่าเฮ้ยถ้าสมมติมีเรื่องจำเป็นจะต้องใช้เงินนอกแผนจริงๆเนี่ยนะครับคุณก็ยังสามารถเอาตรงเนี้ยนะครับมาใช้ได้นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าคุณวางแผนการเงินดีๆนะครับรวมถึงแบ่งเงินสดสำรองฉุกเฉินแบบว่าค่อนข้างครอบคลุมเนี่ยนะครับตรงเนี้ยน่าจะไม่เกิดปัญหาในการเอาเงินตรงนี้ออกมาใช้นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับหากมีคำถามตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่ากดคลิกลิงก์เพื่อสอบถามคำถามเนี่ยนะครับในเรื่องต่างๆข้อสงสัยต่างๆเกี่ยวกับด้านการเงินนะครับกดคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาก็ได้นะครับรวมถึงอยากให้เราเนี่ยช่วยร่วมวางแผนการเงินนะครับอยากเสนออยากให้เราเนี่ยเสนอมุมมองเกี่ยวกับการเงินของตัวคุณเองนะครับในในมิติต่างๆเพิ่มเติมนะครับก็สามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างที่ให้เราเนี่ยเข้าไปร่วมวางแผนการเงินให้คุณเนี่ยครอบคลุมเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ลองดูแล้วกันส่วนคลิปนี้นะครับถ้าเห็นเป็นประโยชน์นะฮะเห็นคลิปนี้ดีนะครับอย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนหรือคนใกล้ชิดแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะนะครับก็หวังว่าน่าจะได้มุมมองเอาไปปรับใช้ให้ตัวคุณเองเนี่ยมีชีวิตการเงินที่ดีขึ้นแล้วกันนะครับส่วนคลิปหน้าเราจะมีความรู้การเงินดีๆอะไรมาฝากอีกเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ